สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับก็ มาฝึกท่าใหม่ อีกแล้ว ท่าที่จะฝึกในวันนี้ก็ ยังหนีไม่พ้นกับ การหมุน 360 นะครับ นั่นก็คือท่า fakie 360 ป๊อป นั่นเองนะครับผม ช่วงนี้ก็จะวนๆอยู่ 360 แล้วนะ มันเหลืออีกประมาณ สองท่านะครับที่หมุนๆแบบนี้นะครับ ก็คือ fakie backside big spin ก็หมุนเหมือนกันนะครับ แล้วก็มี frontside เรียกว่าอะไร frontside 360 pop ไม่แน่ใจนะมันก็ หมุนอยู่เหมือนกัน มันจะ อยู่แถบเนี้ย มันจะ ไปแล้วก็กลับ คือแบบมันก็ หลายท่าอยู่นะครับ ส่วนวันนี้ก็น่าจะเป็นท่าที่แบบเบาที่สุด ตั้งแต่ฝึกมาของเดือนนี้แล้วนะครับ นั่นก็เพราะว่าผมก็พอที่จะ เล่นอยู่บ้างนะครับสำหรับท่านี้แต่ก็ยังไม่คล่อง นะ แต่ก็ ดีกว่าท่าอื่นๆที่แบบเพิ่งฝึกนะครับ คิดว่าน่าจะลงนั่นแหละ แต่จะพยายามทำให้มัน ดูดีที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ fakie pop shove it ถ้าใครจะฝึกก็คือ1เลยต้องได้ท่า fakie shuvit ก่อนนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอแบบสบายๆแล้วกันนะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะแบบ เจ็บตัวมากนะครับ เพราะเมื่อวานเนี่ยแบบมาฝึกหนักเกินไปนะครับทำให้ ร่างกายอ่อนล้านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำ fakie shuvit ธรรมดาให้ดูก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็น fakie 360 shove it เลยนะครับผม โอเค แป๊บเดียวเห็นไหมได้แล้วนะครับกับท่า fakie 360 ป๊อปนะครับ <laughs> แต่มันก็ยังไม่สวยนะครับ แต่ว่ามันลงแล้ว ครับ <sighs> ก็ถ้าใครมีพื้นฐาน หมุน 360 แล้วนะครับ แล้วก็ fakie front pop แล้วนะครับ ท่านี้ก็น่าจะ ไม่ยากนะครับ เพราะว่าผมก็ทำได้นะ เดี๋ยวผมจะ ทำ อีกหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวก็ค่อยไปดูอัปเดตท่าอื่นแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คือถ้าจะเอาให้มันแบบ สวยๆ พยายามจะตั้งใจให้มันแบบทำสวยๆ มันก็ยากอยู่นะ <laughs> ไอ้ท่านี้ยากอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น ของผมก็จะได้ประมาณเนี้ย มันแบบว่า โอ้ยหายใจไม่ทัน คือมันก็แบบว่าพอลงได้นะครับ พอแบบเอาไปกินSK กับน้องๆได้นะสำหรับท่านี้นะครับ เพราะว่ายังไม่ค่อยมีใครฝึกเท่าไหร่นะครับ และอีกท่านึงนะครับ ท่าที่ผมโดนกินนะครับ แล้วก็ คลิปหน้าน่าจะฝึกก็คือท่า fakie frontside big spin มันคิดว่ามัน ไม่น่าจะยากนะครับ เพียงแค่ผมเนี่ย ไม่ได้ฝึกเท่านั้นนะครับ เพราะว่าท่าเนี้ย น้องที่สนามก็ได้หลายคนอยู่ เพียงแค่ว่า ผมยังไม่ได้ฝึกนะครับ เวลาผม SK พวกผมเจอท่านี้พวกผมก็ไปไม่เป็นเลย <laughs> เดี๋ยวลองทำให้ดูสักนิดหน่อยละกันนะครับ ว่าผมได้ขนาดไหน คือแบบไม่ได้จริงๆนะครับ นี่แหละครับ ผมก็ได้ประมาณนี้นะ อันนี้คือแบบดีขึ้น กว่าเมื่อก่อนเยอะนะ <laughs> เดี๋ยวจะลองฝึกดูในคลิปหน้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ก็ลองติดตาม ชมกันดูนะครับ ส่วนณตอนนี้นะครับที่ผมฝึกก็คือกำลังหาจังหวะ ท่า ป๊อป 360 ป๊อปอยู่นั่นเอง นะครับ ซึ่ง ที่ผมฝึกไปในคลิปแล้วเนี่ย การหมุนของ ทีป๊อปของผมเนี่ยมันยังไม่โอเค ผมก็เลยมาหาจังหวะใหม่นะครับ แล้วทีเนี้ยผมก็ หาได้แล้วเนี่ย แต่ว่ามันยังไม่คล่อง นั่นเอง อันนี้คือแค่จังหวะหมุนนะ ให้แบบมันหมุนแบบเป็นทรงนะครับ เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะครับ โอเค อันนี้นะครับก็คือจะเห็นว่ามันจะมีบางจังหวะมันจะหมุนแบบ หมุนน่ะ นั่นแหละ ต้องเล่นจังหวะนั้น ให้ได้นะครับ ผมคิดว่าถ้าได้ตรงนั้นปุ๊บ ก็ถ้า ทีป๊อปก็น่าจะได้แล้ว แล้วก็ไปต่อตรง Backside big spin ด้วย เพราะว่ามันก็ ต้องใช้เหมือนกันนะครับ มันต้องหมุนแบบนั้นนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะ ส่วนท่าอื่นนะครับ fakie kickflip นะครับ fakie heel นะครับ ตอนนี้ผมก็พยายามฝึก fakie เยอะๆนะครับ แล้วก็พยายาม kickflip กับ heelflip ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เพื่อที่จะได้ท่า fakie kick กับ fakie heel เนี่ย ลงนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงรอสิ้นเดือนนะครับ สิ้นเดือนคลิปเดี๋ยวจะสรุป รวมให้ดูนะครับ ว่าเล่นได้ถึงไหนแล้วนะครับผมลง ก็ยังไงวิดีโอนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอตัวไปพักผ่อนนะครับ วันนี้จะไม่เล่นหนัก ขอเบาๆแล้วกัน เดี๋ยวไป ดูกันวิดีโอหน้านะครับ ฝึกท่าอะไรต่อก็ติดตามชมนะครับ ยังไงขอให้ทุกคนเนี่ยสนุกกับการเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับผมถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ อย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้วเอาไปใช้ซะ บ๊ายบาย อู้ หมุนหมุนหมุน